สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนองานในหัวข้อ
Cyber Security.
การประยุกต์ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นในระบบการเข้ารหัสค่ะ ไปฟังกันเลย
ก่อนอื่นค่ะเรามารู้จักกับคำว่า Cyber Security หรือความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ ซึ่งก็คือการป้องกันข้อมูลของเราค่ะ ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลของเราเข้าถึงสิทธิ์ข้อมูลของเราได้ค่ะ แล้วก็เครื่องมือหนึ่งที่สำคัญของ Cyber Security นะคะ ก็คือการเข้ารหัสค่ะ ซึ่งจะเป็นการป้องกันข้อมูลของเราผ่านระบบเครือข่ายต่างๆค่ะ
การเข้ารหัสข้อมูล Cryptography ใช้ทำอะไรบ้าง 1. รหัสผ่าน ใช้เข้ารหัสผ่านเพื่อเก็บรักษา และทำให้ระบบตรวจสอบความถูกต้องได้โดยไม่ต้องเก็บรหัสจริงๆ เพื่อลดความเสี่ยงการโดนขโมย 2. สกุลเงินดิจิตอล ป้องกันการถูกแฮ็กกระเป๋าเงินดิจิตอลและยืนยันความถูกต้องของการโอนเงิน 3. ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ ใช้เซ็นเอกสารออนไลน์ที่มีผลตามกฎหมาย และป้องกันการปลอมแปลงหรือการเลียนแบบ 4. การยืนยันตัวตน ใช้ในการเข้าสู่ระบบ เช่น บัญชีธนาคารออนไลน์ เพื่อยืนยันว่าผู้ใช้คือเจ้าของจริงก่อนให้เข้าถึงข้อมูลสำคัญ 5. การสนทนาที่ปลอดภัย ใช้กับการแชท อีเมล และวิดีโอคอล เพื่อป้องกันการดักฟังหรือขโมยข้อมูลระหว่างทาง การเข้ารหัสข้อมูล Cryptography คือกุญแจสำคัญที่ช่วยปกป้องข้อมูล ทำให้ธุรกรรมปฏิสัมพันธ์และการเก็บข้อมูลมีความปลอดภัยลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีทางไซเบอร์นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียในการเข้ารหัสข้อมูลค่ะ ข้อดีนะคะก็คือ Cryptography นะคะเข้าไปช่วยในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและความลับของข้อมูลค่ะ และลดโอกาสการถูกโจมตีทางไซเบอร์ ช่วยในการสื่อสารออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือ Cryptography มีความซับซ้อนและความยากต่อการใช้งานค่ะ อาชญากรบางส่วนนะคะอาจใช้ในทางที่ผิดค่ะ ซึ่งทำให้การโอนถ่ายข้อมูลลดลง ดังนั้นองค์กรที่ใช้ต้องคำนึงถึงข้อจำกัดเหล่านี้ด้วยค่ะ
บทบาทของทฤษฎีความน่าจะเป็น ในระบบเข้ารหัสทฤษฎีความน่าจะเป็นมีบทบาทสำคัญมาก เช่น Random Key Space ใช้วัดความยากในการเดาคีย์ Security Strength การประเมินความแข็งแรงของระบบยิ่ง Entropy สูงคีย์ก็ยิ่งปลอดภัย Brute Force Attack ใช้ความน่าจะเป็นช่วยประเมินว่าโจมตีสำเร็จได้ยากแค่ไหน Perfect Secrecy ของ Shannon แนวคิดที่ว่าระบบที่ดีต้องไม่สามารถถอดรหัสได้แม้มี Ciphertext ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าความน่าจะเป็นคือหัวใจของการวัดความปลอดภัยในคริปโตกราฟีค่ะ
ตัวอย่างเชิงตัวเลขและสรุปนะคะ ขอยกตัวอย่างเชิงตัวเลขค่ะ คีย์4หลักมี10,000ความเป็นไปได้ ใช้เวลาไม่ถึง 0.01 วินาที คีย์6หลักมี1ล้านความเป็นไปได้ ใช้เวลาประมาณ 0.001 วินาที คีย์ 128 บิต ใช้เวลานาน จึงแทบเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติค่ะ สรุปแล้วการเข้ารหัสข้อมูลผสมกับทฤษฎีความน่าจะเป็นนะคะ คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยปกป้องความปลอดภัยของข้อมูลในยุคนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ